ไม่น่าเชื่อเรตติ้งแค้นรักสลับชะตาตอนจบสูงทะลุเพดาน เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของช่อง สาม สำหรับละครเรื่องแค้นรักสลับชะตา เป็นการประชันบทบาทครั้งแรกของสองพระนาง ระหว่างคู่ของอาเล็ก ธีรเดชกับน้ำตาล พิจักขณา และคู่ของกระทิง ขุนณรงค์กับบัว-นลินทิพย์ ถึงแม้จะร่วมงานกันมาแล้วหลายครั้ง แต่สำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นการโคจรคู่กันครั้งแรกแบบเต็มๆ งานนี้ทุกคนก็จัดเต็มแบบไม่มีกั๊ก ไม่ว่าจะเป็นตบจูบ ปะทะดุเดือด หรือแม้แต่ฉากหวานๆของสองคู่พระนาง ก็ไม่มีใครยอมใครจัดเต็มทุกซีนทุกอารมณ์ นอกจากนี้ยังได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมเชือดเฉือนในเรื่องนี้อีกคับคั่ง และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เรียกได้ว่าจบลงไปอย่างสวยงาม แถมยังฟาดเรตติ้ง ตอนอวสานไปสูงถึง สี่จุดสี่แปดสี่ ก็เท่ากับว่าปิดตัวอย่างสวยงาม กวาดเรตติ้งอันดับหนึ่งของสถานีในล็อตนี้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ